ตาดไฮแห่งนี้ มีแต่ก้อนหิน มากมายนับไปไม่สิ้น เป็นหลายล้านปี อยู่ที่นี่ ไม่เคยเดินไปเที่ยวหลบลี้ ตาดไฮแห่งนี้ มีแต่หินมากมาย แช่อยู่ในน้ำ มากมายหลายกาลเวลา สุดจะไขว่คว้า ก้อนหินนั้นหนักเหลือหลาย ยามแดดลมฝน หล่นมาพอได้สนกาย ตาดไฮมีหินมากมาย เหมือนอานมา ได้นั่งแล้วพาสุขใจ โอ้ก้อนหิน ตาดไฮ สุขหรือไทย เมื่อมาเที่ยวชม ถึงน้ำจะแห้ง แล้งไปคนไม่มาให้ชม ตาดไฮ ไม่มีคืนคม ไม่เคยตอมตม มีแต่สุขสันต์ ตาดไฮแดนนี้ ช่างมีมนต์ขลัง สองเราเคยนั่ง เที่ยวชมริมน้ำงดงาม สุขใจยิ่งหนอ เคล้าคลออยู่กับ คนงาม สายลมวูบไหววาบวาม พบคนงามน้องที่ตาดไฮ